ท่านผู้ชมครับฤดูเก็บเกี่ยวข้าวได้ดำเนินการไปเสร็จสิ้นในช่วงรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เองฮะชาวนาก็ได้มีการเก็บเกี่ยวได้ผลิตผลพอสมควรหลังจากที่ ช่วงของปลายฝนต้นหนาว ตอนนี้จะเห็นนะครับว่ามีการจัดทำว่าเรื่องของการดำเนินการว่าเรื่องภาคเกษตรกรรมให้เกิดความสมบูรณ์มากที่สุดนะชุมชนแห่งนี้เนี่ยมีความขยันขันแข็งอย่างสูงยิ่งนะครับ ผมมาสังเกตอยู่เป็นปีๆแล้วนะครับ จะเห็นนะครับว่ามีความเป็นปึกแผ่นแล้วก็สำคัญยิ่งคืออดทนพยายามฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแล้ง หรือแม้แต่ช่วงของฤดูฝนเนี่ยนะครับ ฝนก็ตกหนักเกินไปนะสำหรับปีนี้นะครับสำคัญยิ่งก็คือมี นกต่างๆมาบินโฉบมากินนะฮะผลิตผลที่เก็บเกี่ยวได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกพิราบนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของหนูท้องขาว บริเวณย่านนี้นะครับ ผมสนใจแล้วก็ทำให้เราได้มีการศึกษาเป็นกรณีพิเศษนะครับทำให้เห็นว่าชุมชนที่ต้องมีการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิสาหกิจชุมชนที่เรากำลังเร่งดำเนินการเนี่ยน่าจะส่งผลให้เกิดความสมบูรณ์มากที่สุดในชุมชนแห่งนี้นะครับเขาบอกว่าการที่เราจะเติมจิตเติมใจอะไรให้เกิดความสมบูรณ์นั้นจำเป็นจะต้องมีทีมงานที่เหมาะสม และเป็นทีมงานที่มีความรักในอาชีพนั้นๆนะครับชุมชนแห่งนี้ก็เช่นกันนะครับเขารักในอาชีพการทำนาเกษตรกร หรือแม้แต่เมื่อสักครู่นี้ผมไปมุมนู้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ จะมีอีก อาชีพหนึ่งนั่นคือเรื่องของการเลี้ยงเป็ดไร่ทุ่ง ซึ่งหลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วจะมีชาวนาหรือว่าเกษตรกรบางกลุ่มนะครับสนใจที่จะดำเนินการเรื่องของเป็ดไร่ทุ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับจะไปสัมภาษณ์เลยนะครับว่าเขามีวิธีการจัดการอย่างไร ราคาเป็นอย่างไร และต้องใช้เวลามากน้อยขนาดไหนสำคัญยิ่งคือก่อนหน้านี้ประมาณสัก สองสัปดาห์นะครับมีฝนตกหนักที่นี่นะครับไก่ที่ผมเลี้ยงไว้ไม่ว่าจะเป็นไก่ดำภูพานไก่สลามอไก่ต๊อกไก่แจ้หรือแม้แต่ ไก่เปรูเนี่ยนะครับก็เสียชีวิตไปหลายตัวเลยเสียดายอยู่ครับเพราะว่ากว่าจะได้ขนาดนี้เนี่ย ตัวใหญ่แล้วแต่ก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็การที่เราอาจจะยังไม่ได้รอบรู้ในเรื่องของวิธีการป้องกันรักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องไข้หวัด ก็ดีนะครับทำให้เราได้เห็นนะครับว่าปีหน้าเราควรจะต้องเลี้ยงอย่างไรอาชีพเหล่านี้นะครับเป็นอาชีพที่มีความอดทนอย่างสูงนะครับแล้วก็วันนี้ครับเราอยากจะพามาดูวิธีการ เพาะปลูกตลอดจนเรื่องการทำนาแล้วก็จะพาไปชมเป็ดไร่ทุ่งสักครู่ครับ